สวัสดีครับ New Farmer เกษตรกรมือใหม่นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับสำหรับผู้ที่เพาะเลี้ยงกบวันนี้จะมาเยี่ยมชมฟาร์มของพี่พุ่มนะฮะ มาพุ่มพวงฟาร์มนะครับ เป็นฟาร์มที่เลี้ยงกบนะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับข้างในมีอะไรบ้างนะฮะ นี่ตอนนี้ พี่เขากับ สองตายายกำลังจะไปสอนฮวก หรือลูกออสลูกออส นี่ก็เป็นบริเวณ อันนี้น่าจะเป็นบ่ออนุบาลนะครับ
น้ำมันไหลไม่ได้ลดน้ำไหม รถมันไหนครับ นั่นเอาใครมาว่านไว้เจ้าของอยู่ โรงพยาบาล
นะครับ กำลังสอนฮวก ก็คือเขา เอามาใส่กันถามันไข่เขากับตาไข่มาใส่ในนี่เลยดิพ่อ
ใครมา
โอ้
อืม แต่ตัวใหญ่ๆแต่ว่า งามด้วย
นี่ฮวก อันนี้ พี่พุ่มเขาจะเอาไป อนุบาลต่อนะครับ แล้วก็มีออเดอร์เท่าไดก็
10,000 ตัวว้าว
10,000 ตัว วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับ รายได้ เป็นกอบเป็นกำ ก็เป็นพี่เขาเป็น creator อีกคนหนึ่งด้วยเพจอะไรนะพี่
พุ่มพวงฟาร์มจ้า
พุ่มพวงฟาร์มนะครับก็เดี๋ยวผมขึ้นเพจให้แล้วกันเดี๋ยวเอาหน้าเพจแกไปแปะลิงก์ไว้ที่หน้า YouTube นะครับ พอดีมาถึงพี่แกกำลังจะสอนฮวกพอดีเลย
เนี่ยมันกำลังจะเป็นตัวกบ นี่เดี๋ยวสักพักอีก3-4 วัน พอหางหดมันก็จะเป็นตัวกบ เป็นเหมือนตัวนี้น่ะ โอ้
ไปแล้ว เดี๋ยวจะได้เห็นว่าพี่เขาจะไปปล่อยไปอนุบาลตรงไหนนะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของบ่อด้วยเนาะเราพ่อแม่พันธุ์นะครับ
ตัว
โอ้บรรยากาศในฟาร์มนะครับ นี่พ่อแกเลี้ยงปลาไว้เยอะเลย อันนี้ก็เป็นบ่อปลาดุกเผือกนะครับ เห็นพี่พุ่มแกเลี้ยงไว้เป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ขยายลูกพันธุ์ต่อไป อันนี้ก็เป็นตลาดปลาสวยงามสำหรับปลาดุกเผือกนะครับ จะเป็นโครงการข้างหน้าเห็นที่แกบอกว่าจะทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลูกปลาดุกเผือก โอเคเดี๋ยวพาไปดูพื้นที่รอบๆนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนี่ฝั่งนี้ติดกันก็จะเป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อันนี้น่าจะเป็นตัวเมียตัวใหญ่นะครับ แม่นบ่ครับ แมน ที่พุ่มกำลังล้างบ่ออยู่นะครับ หลังจากไปสอนฮวกกันมา เตรียมบ่อเพื่อจะอนุบาลลูกฮวกลูกออสนะครับ อันนี้เป็นตัวผู้จะผอมหน่อยนะครับ นี่ก็เป็น พื้นที่คร่าวๆนะครับ ส่วนนี้ก็จะมีอยู่หลายบ่ออยู่เหมือนกันนะครับ บ่อพ่อแม่พันธุ์บ่ออนุบาลก็จะ รวมๆกันอยู่ตรงนี้นะฮะ เมื่อกี้ที่เราไปบ่อนู้นจะเป็นบ่ออนุบาลลูกออสนะครับ ตอนนี้ที่เราไปตักขึ้นมาเมื่อกี้ก็จะมาแยกไว้ แต่ตอนนี้พี่แกต้องล้างบ่อก่อนนะครับ แกบอกว่าช่วงนี้ขายดีมาก ขายจนทำไม่ทันนะครับ มีออเดอร์อยู่หลายหมื่นนะครับ นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนี่ก็เป็นบ่อเหมือนกันนะครับ รูปทรงบ่อก็คงจะคุ้นเคยกันนะครับ นี่เยอะมาก ตรงนู้นก็มีอีกนะครับ มีอีกนี่มุมฝั่งนี้ก็จะมีอีกบ่อหนึ่งนะครับ ช่วงนี้แกบอกขายดีทำไม่ทันเลยนะฮะ ก็จะเห็นว่างๆ นี่ เป็นบ่อที่ว่างๆอยู่นะครับ ก็จะ ผสมพันธุ์ใหม่ทำใหม่นะครับ อันนี้ถ่ายให้ดูบ่อเฉยๆนะครับ ว่าแกลงทุนขนาดไหนนะก็แกจะได้รายได้เป็นกอบเป็นกำนะครับ ก็ลงทุนหมดไปเยอะเหมือนกันแกบอก พื้นที่กี่ไร่นะพ่อ เมดนี่จักไร่ครับ8 ไร่ แต่ส่วนที่เป็นฟาร์มจริงๆ ก็แกทำหลายอย่างนะครับ มี สวนลิ้นจี่ด้วยข้างหลังทางนู้นนะครับ แล้วก็มีบ่อปลา มีปลาช่อนด้วยเดี๋ยวพาไปดูบ่อปลาช่อนแกฝั่งนี้ก็จะเป็นบ่อปลาช่อนนะอาจจะรกๆหน่อยนะครับ แกไปซื้อลูกพันธุ์มาเลี้ยงนะครับ คงจะ มีโครงการจะขยายพันธุ์ ขายลูกพันธุ์ปลาช่อนเหมือนกันนะครับเท่าที่คุยๆกับแกอันนี้ก็เพิ่งจะเริ่มนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าแก <laughs> เอาตะข่ายคลุมไว้เดี๋ยวมันกระโดดออกนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบ่อเป็นบ่อปลาช่อนเหมือนกันนะครับ ซื้อลูกพันธุ์มานะครับ เอามาหัดให้มันกินอาหารเม็ดอยู่ในนี้แหละ มองไม่ค่อยเห็น ส่วนนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ ที่เป็นบ่อกบเหมือนกันนะครับ ใหญ่มากใหญ่มาก นี่นะครับ เป็นโซนบ่อฝั่งนี้จะมีตะข่ายล้อมไว้หมดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนกจะมากินพวกลูกออสลูกกบที่เราอนุบาลไว้นะครับ ก็ลงทุนหมดไปเยอะเหมือนกันแกบอกนะครับ แต่ว่า ขายแต่ละครั้งถ้ามีเยอะๆจัดๆพีคๆนี่ก็ รายได้ หลักแสนเลยทีเดียวนะครับ โอ้ ใหญ่จริงๆแต่ช่วงที่เรามาถ่ายนี่ก็ เป็นช่วงที่กบแกเหลือน้อยแล้วนะครับก็ อาจจะพลาดโอกาสได้เห็นกบเยอะๆแต่ว่าอยากจะให้ดูว่า หนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บแกจะทำได้แล้วทำเลยนะแกก็ค่อยๆเริ่มมาแกบอกว่าทำมาหลายปีแล้วนะครับ 4-5 ปีแล้วทั้งการเลี้ยงกบด้วยทั้งการเป็น creator ทางช่องทางเพจด้วยนะครับนี่ก็เป็น บ่อพ่อแม่พันธุ์ ปลาดุกเผือกนะครับ ที่จะเอาไว้เพาะเลี้ยง ให้ออกมาเป็นลูกพันธุ์ไว้ขายอีกทีหนึ่งนะครับมีหลายบ่อมีหลายบ่อแกบอก ทำไม่เยอะช่วงหลังๆมานี่ไปเน้นทางกบนะครับนู่นทางนู้นกำลังล้างบ่อเดี๋ยวจะได้เห็นกันนะครับ ปกติก็เฮ็ดจังซี่ตลอดดีครับนะ
จ้ะเฮ็ดจั่งซี้ล่ะวนอยู่เบิดมื้อเบิดค่ำ
แม่นแล้ว
บ่ได้กินข้าวเช้ากินข้าวเช้าบ่ายโมงเทื่อเดียว
นี่คุณพ่อจะพาไปดูสวนลิ้นจี่นะครับ สวนลิ้นจี่ ปลูกไว้โดนแล้วป่ะ
ปลูกโอ้หลายปีแล้ว13 ปีแล้ว เพิ่งเป็นลูก
มันเป็นลูก
ปีที่แล้วนี่
ได้ขายป่ะ
ได้อยู่10,000 กว่าบาท
โอ
มันเพิ่ง้ร้องดอก
อ๋อเป็นล็อตแรก
ครับ3 โล 100ไหม
โอ้3 โล 100
บ่รู้ว่าตลาดราคาเท่าไหร่
อันนี้เราก็ไม่ได้ฉีดยาพ่นปุ๋ยอะไรมากมายขายแบบธรรมชาติ
บ่ได้เฮ็ดหยังเลยครับมีแต่มาต้อยขาย
พื้นที่ใครที่มีพื้นที่ก็ ลองได้นะครับปลูก ลิ้นจี่ขาย
บ่ได้แต่งจริงเลย
ปล่อยแกบอกปล่อย ตามธรรมชาติเลย
นี่ก็ ว่าเราไปฮอดต้นไม้ใหญ่บ่ บ่ได้เห็นหยัง
พื้นที่โล่งๆแกมีโครงการอีกหลายอย่างแต่ตอนนี้เวลาไม่ค่อยมี
ครับอันนี้ก็มันลองเลี้ยงหวกแล้วมันบ่อยู่น้ำ
อ๋อที่จริงแกบอกตรงนี้จะทำเป็นบ่ออนุบาล
ครับลองแล้วลองไปรอบนึงแล้ว
ลูกออส ลองแล้วนะครับ
น้ำมันแห้ง
น้ำเก็บน้ำไม่อยู่
ครับเกี่ยวน้ำบ่อยู่2-3 ต้น
เป็นสวนลิ้นจี่ข้างหลังสวนนะครับ ไม่ใช่ที่หลังฟาร์ม ยาวไปนู่นเลย อันนี้จะเป็นบริเวณหลังบ่อนะครับก็จะเป็นบ่อที่ ไว้บำบัดน้ำเสียนะครับปล่อยน้ำลงมาตรงนี้แล้วก็จะไหลมานี่แล้วก็จะสูบสลับบ่อไปเรื่อยๆให้วนกลับมาเป็นน้ำดีอีกนะครับตอนนี้ก็เตรียมบ่ออนุบาลเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำใส่สักนิดนึงแล้วก็ปล่อย ลูกออสนะครับลงไปอนุบาลเป็น ตัวขึ้นมาพอมีขามีอะไรก็นำไปขายตัวละ2 บาทนะครับแกบอกโอ้ออเดอร์ไม่หวาดไม่ไหวเลยนะครับ นี่พี่พุ่มวันนี้โชคดีแกบอกพามาดูสวนอินทผลัมด้วยนะครับอยู่ตรงข้ามกับฟาร์มกบแกฟาร์มกบแกจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับตรงข้ามกับแกพามาดูด้วยนะครับ นี่ก็เป็นสวนอินทผลัมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจหนึ่งนะครับใครที่มีที่มีทางก็ลองปลูกดูใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ3 ปีกว่าจะให้ผลผลิตขายตอนนี้โหโลเท่าไหร่นะ 200-300เนาะตอนนี้ ก็ใครที่มีที่เปล่าๆลองทำดูก็ได้นะครับ บรรยากาศดีมาก นี่นะครับ พร้อมทานพร้อมทาน คุณแม่เจ้าของสวนก็บอกพร้อมทานเลยตรงนี้
อร่อย หวานอีหลี หวานมาก หวานมาก
ฉ่ำๆเลย เป็นไง
หวานมาก
หวานมาก
จังหวะจังหวะ บ่มักเลยนะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของ ชาวบ้านเนาะมีความมีน้ำใจนี่ แกโชว์ให้ดูเลย
จ้า
ว้าว สวยมาก
แม่นสำนันแหม ส่วนมากเป็นฝาดๆเนาะ
แกเลือกลูกสุกๆให้เลยนะครับ ไหนๆก็มาเยี่ยมชมแล้วอุดหนุนแก แต่ว่าตังเรามีไม่ค่อยเยอะ <laughs> โอเค
มีลูกสุกด้วยนะคะ
นี่คือลูกสุกนะ
นี่คือลูกสุกของมัน ไอ้เฮ็ดไปที่
วันนี้ก็ขอบคุณพี่พุ่มด้วยแล้วก็คุณพ่อด้วยแล้วก็แม่ด้วย
จ้า
สวนอินทผลัมนะครับ ที่พามาดูวันนี้ไม่ได้ให้พามาดูวิธีการเลี้ยงหรือวิธีอะไรแต่ อยากจะให้มาดูว่าความสำเร็จหนึ่งเนี่ย มันใช้เวลา นานนะครับ ต้องมุ่งมั่นแล้วก็ ตั้งใจอดทนนะพี่เนาะกว่าพี่พุ่มจะสำเร็จถึงขนาดนี้นะครับ ก็อยากให้เห็นอยากให้เป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนที่อยากจะหาอาชีพนะฮะก็ดูพี่ปุ้มเป็นตัวอย่างเป็นแรงบันดาลใจในกว่าจะสำเร็จถึงวันนี้ก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ฟาร์มกบ แล้วก็เรื่องอะไรนะพี่ creator เปิดเพจแล้วก็สร้างรายได้จากเพจ อันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับในการสร้างรายได้จริง ๆ อยู่บ้านเราเนี่ยมีหลายอาชีพ ถ้าเราตั้งใจมันจริง ๆ แล้วก็ทุ่มเทให้มันจริง ๆ นะครับ พี่ปุ้มมีอะไรจะฝากไหมวันนี้ ไม่มีฝากเพจพี่ปุ้มด้วยอะไรนะพุ่มพวงฟาร์มใน
พุ่มพวงฟาร์มจ้า
Facebook แล้วก็มีช่อง YouTube ช่องอะไรนะ
พุ่มพวงฟาร์มเหมือนกันค่ะ ชื่อเหมือนกัน
โอเค วันนี้ก็ปิดคลิปไว้เท่านี้แล้วกันขอให้คลิปนี้เป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนที่อยากจะหาอาชีพนะครับ ก็ล่ำลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง New Farmer เกษตรกรมือใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่ปุ้มด้วยครับ
ค่ะ